เดี๋ยววันนี้จะ มาเล่า ประสบการณ์ซื้อกระจกให้ฟัง หลายคนกระจกหน้าร้าวหรือแตกนะครับ ไม่รู้จักที่ซื้อหรือว่า ไม่รู้ราคาอ่ะวันนี้ ผมจะมา แนะนำหรือว่าบอกว่าซื้อที่ไหน เอ่อตรงร้อยเอ็ดนะ วัฒนาโลหะกิจ อยู่ข้างปั๊ม เชลนี่แหละ เอ่อเดี๋ยวขับให้ดูเส้นทางเรื่อยๆ กระจกบานหน้าเมกา หัวเก่าญี่ปุ่นอะ ราคา สองพันสองร้อย บาท นี่ครับบินอยู่นี่ ผมก็นึกว่า สามพัน กว่าบาท ถูกอยู่นะ นี่ สองพันสองร้อย บาทครับ แล้วเราก็นึกว่า สามพัน กว่า เดี๋ยวจะให้ดูเส้นทางถ้าใครอยากมาซื้อบางคนกระจกร้าวมานาน ไม่รู้จักว่าเขาขาย นึกว่ามันแพงบานแล้ว ห้าพัน หกพัน ไม่ใช่เด้ สองพันสองร้อย แต่มันเป็นกระจกชั้นเดียวนะ ไม่ใช่นิรภัย ถ้าเกิดนิรภัยก็น่าจะประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาท ถ้ากระจกเดก้าเนี่ย อีซูเดก้าสมัยก่อน ผมเคยซื้ออยู่บานละ พันแปดร้อย ตบยุงทีเดียวแตกร้าวเลย นี่วัฒนาอยู่ตรงข้ามกับแม็กซิสตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูทางออกว่ามันจะไปทะลุไหน นี่ตรงนี้เป็นบิ๊กซีนะ บิ๊กซีร้อยเอ็ด นี่ครับ เอาทุเรียนมาจ้ะ นี่ครับ บิ๊กซีร้อยเอ็ด ต้องมาซื้อจังหวัดร้อยเอ็ดนะ เพราะมหาสารคามหาที่ซื้อยากมาก แล้วก็อาจจะแพงกว่านี้ มันไปออกใบพัดตรงไหนเนาะ เชียงขวัญหรือเปล่า ต้องดูกัน ผมมาจากทางอู่ช่างร้อยอ่ะ มาจากทางสนามบิน โพนทองก็มันก็ปักหมุดได้อยู่นะ วัฒนาโลหะกิจนะครับ ที่แรกก็ ไปถามหลายที่แล้วแหละ มันก็น่าจะราคาเดียวกันนี่แหละ แต่หลายคนก็อยากจะรู้ราคาไง คือรถแตกมานาน ร้าวมานาน อยากจะเปลี่ยน อยากจะอะไรก็ไม่รู้จักว่าจะ ไปซื้อที่ไหน นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย บริษัท บัวสมหมาย จำกัด เอ๊ะบ่อขยะร้อยเอ็ดหรือเปล่านะตรงนี้นะ ไม่มั่นใจเลย เดี๋ยวขับไปอีกสักหน่อย เนี่ยเข้ามาตรงใบพัดกาฬสินธุ์หรือเปล่าตรงนี้ ตรงไปเนี่ยไปกาฬสินธุ์หรือเปล่า ไปอำเภอ สหัสขันธ์เปล่า นี่ใช่จริงๆด้วย บ่อขยะ กำจัดขยะเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับตรงนี้ ตรงไปกาฬสินธุ์ครับใช่ใช่ใบพัดกาฬสินธุ์นะครับ ใบพัดจังหารเขาเรียกว่าจังหาร เนี่ยไปเนี่ยไปจังหาร ไปกาฬสินธุ์เลี้ยวซ้ายจะไปมหาสารคามครับ ผมก็เลี้ยวซ้ายครับ เดี๋ยวไปดูกันวิธีใส่ที่อู่ช่างสี นี่ครับซื้อมาใส่คันนี้แหละ คันนี้พอดีกระจกมันร้าวครับเดี๋ยวพาไปดู ปกติของแท้ติดรถที่มาจากญี่ปุ่นมันจะเป็นสองชั้นดูง่ายๆดู มันจะเป็น เหมือนแผ่นสองแผ่นประกบกันเนี่ย มันจะเป็นร่องนะ ทำยังไงดีถึงจะเห็น ดูตรงนี้ นี่มันจะเป็นร่อง ตรงกลาง เขาเรียกกระจกนิรภัยเลยนี่ แตก ที่จริงขายราคานี้ก็ไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนนะ พอเดียวออกแล้วครับ ลูกค้าเขาก็ไม่อยากจะได้ลดทุนสูง ทีนี้เราก็เอากระจกออกแล้วปัญหาถ้าจะใส่กลับก็กลัวมันจะแตก ก็เลยแถมให้ลูกค้าไปเลย สองพันสอง วันนั้นเสี่ยจูให้กระจกนี่มามันไม่ใช่มันเป็นของ มันน่าจะเป็นของหน้ายักษ์ ไม่หน้ายักษ์ก็น่าจะเป็นสมอ เนี่ย สองชั้นเหมือนกัน กระจกสองชั้นเหมือนกัน แต่มันทั้งโค้งน้อยกว่าแล้วก็ เตี้ยกว่าแคบกว่า ก็เลยไม่ได้กัน แต่จูให้มามีฟิล์มติดฟิล์มเรียบร้อยนะ เสียดายอยู่ นี่นะครับ หลายคนก็จะถามว่า ขายรถแล้วถึงรีวิวผมก็ไม่รู้ว่าผมได้ขายเนาะผมพอดี รถคันนี้ผม ว่าจะปั้นทำสี ทำสีหมดคันทั้งคันอะทั้งเอาหัวไม่ทำทำเฉพาะข้างหลัง ก็ว่าจะซื้อบังตอ ซื้อเลสซื้ออะไรมาใส่ แต่ทีนี้ลูกค้าเขาไม่ต้องการลดทุนสูง เขาก็เลยสั่งยกเลิกทั้งหมดเอาราคาประมาณนี้ ถ้าผมทำจริงๆรถคันนี้จะตกไปเกือบเจ็ดแสนเลยนะ พื้นก็เปลี่ยนใหม่ ใส่บางตอ ใส่มือปิดใส่อะไรเข้าไปนะครับ ทำสีอันนี้ไม่ได้ทำเลย ไปอย่างนี้เลย นะนี่ ไปอย่างนี้เลยนะครับแต่ได้ของดีนะคันนี้บอกเลย เพราะว่ารถคันนี้ทำสีช่วงล่างใหม่หมดเลยใหม่กิ๊บเลย ยกใต้ลงใต้ดำใหม่หมดใต้คานหน้า นี่ครับ
เออหนักนะพี่
เสื้อเพลาหลัง นะครับ ทำใหม่หมดเลย แล้วก็ผ้าใบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูผ้าใบหลัง ผ้าใบหลังก็ทำเปลี่ยนให้ใหม่เลยเป็นผ้าใบใหม่สองหน้าเลย ก็เลยดูดีไปเลยครับทีนี้ สมัยสิบห้าปีก่อนรถจะอยู่ผ้าใบอย่างเงี้ย ไม่มีเต็มผืน นะครับไม่มีเต็มผืนผ้าใบจะอยู่ทรงนี้นะครับสิบห้าปีก่อน
งัดไว้
ไปหาดูได้เลย
งัดไว้
สิบห้าสิบเจ็ดสิบห้าถึงสิบเจ็ดปีก่อนเนี่ย เป็นผ้าใบคู่ กระจกสามบานเหมือนรถคันนี้แหละเหมือนเดิมๆรถคันนี้เลย สมัยก่อน
เดี๋ยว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 อย่าเผาอย่าเผา
พ่นให้หมดเลยช่วงลงช่วงล่าง ทุกซอกทุกมุมเลยนะ
เอางัด งัดไป งัดไป
เพราะว่ากะว่าจะบิ้วอย่างดีเลยทีแรก
งัดไปได้จะซอย
มาเสียงก็มวน นะครับ ผมก็เปลี่ยนโคมไฟท้ายให้ใหม่ เพราะว่าทำไมถึงผมต้องเปลี่ยนแบบนี้ก็เพราะว่าเวลายกดัมขึ้นอ่ะ
งัดไปงัดไป
ผ้าใบก็จะไม่เหี่ยวนะมันก็จะอยู่ทรงนี้แหละ ถึงจะยกดัมขึ้นยังไงผ้าใบก็อยู่ทรงนี้แล้วก็ เวลายกดัมแล้วก็ถอยหลัง ก็จะไม่ขาด นะครับไม่ขาดเพราะว่าเตะไม่ถึงล้อนะครับ เตะไม่ถึงล้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยันยันหลานบวชเลย นะครับผ้าใบทรงเนี้ย เหยียบยังไงก็ไม่ขาดถึงจะติดลมจนนั่งลงติดไฟท้ายก็ไม่ขาดครับ ใส่ให้มาตรฐานเลย นะครับ ออกแบบให้อย่างดี จัดโดยพ่อเอสีนะครับช่างสี ไฟท้ายก็ทำเป็นอย่างดี นะ ใครจะทำแบบก็ก็ไม่ว่านะเพราะว่า ปกติมันจะยกดัมไหมไฟท้ายก็งัดไปตามนี้ใช่ไหม แล้วโซ่ก็มาอยู่ตรงนี้พอยกดัมขึ้นผ้าใบมันก็จะเหี่ยว เวลาถอยหลังอ่ะยกดัมถอยหลัง มันก็จะวิ่งเข้าไปหาล้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ถ้าเราทำไว้อย่างเงี้ยมันอิสระมันติดกับตัวแชสซี
อย่าอย่าพองัดเด้อ
ถึงเราจะ ยกดัมยังไงมันก็อยู่ทรงเนี้ยทรงเดิม นะครับ นี่ พ่นสีให้หมดเลยทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวยกดำให้ดู มีอะไรหรือเปล่าในนี้ น่าจะไม่มีอะไร ยกดำได้อยู่ กุญแจอยู่นี่ เครื่องดีซะด้วยครับ ทีแรกเตรียมไว้หมดแล้วครับกันชนเลด กระจัง ครอบกระจงกระจกเตรียมไว้หมดแล้ว แต่ทีนี้ เขาไม่อยากจะเพิ่มทุน ลูกค้าไม่อยากจะเพิ่มทุนทีแรกว่าจะถอดไฟหลังคาออกให้เป็นไฟเดิม ให้เป็นไฟตัวเนี้ย ว่าจะถอดออกให้เป็นไฟเดิม แต่ก็ว่าได้ซื้อมาแล้ว ว่าได้ซื้อมาแล้วก็เลยไม่ถอด ก็เลยเอาให้ทรงนี้เลย ก็ถือว่า เป็นของแถมให้ลูกค้าไป แล้วก็เป็นยางใหม่อีกยางหล่อดอกที่ไปซื้อตามคลิปที่ท่านเห็นเมื่อวาน สี่เส้น นะครับ ยางหล่อดอก น่าจะด้วยอยู่ เดี๋ยวยกดำให้ดู พ่นสีก็พ่นทุกซอกทุกมุมจริงๆครับ เดี๋ยวยกดำให้ดู โอ้ ก็ได้เหล่าขาวว่าพร้อมมาใส่กระจกก่อนนี่กินเหล่านะ ดำให้ดู นี่ มาตรฐานแต่ว่าใส่ผ้าใบมันคิดแน่นอนแต่ว่า นะครับพ่นให้ทุกซอกทุกมุมเลย ถอดบางโคนหลังพ่นเลยนะ บางโคนหลังก็ถอดออกนะครับ เหมือนรถใหม่เลยพ่นให้เหมือนใหม่เลย นี่ครับ พ่นใหม่ยันคันหน้า หม้อกรองอากาศพ่นใหม่หมด ใส่ผ้าใบตรงนี้ให้ใหม่ด้วย อือหือ สุดยอดเลยพ่อใหญ่ อ่านี่คัน ข้างล่างก็พ่นครับแหนบเนื้อพ่นหมดครับ เสียดาย จะเอาเงินไปจ่ายค่าทะเบียนเขานี่ยางที่เขาบอกว่าให้เปลี่ยนให้ก็เพราะว่ามัน ยางมันบิน เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้า มาใส่ก่อน เปิ้ลน่ะ เปลี่ยนหัวเขาคอกอ่ะ พยายามเอากระจกลงจากลมผมกันให้ผมซอยป่ะนี่ เออเออเอาลงผมดีครับไปต้อนรับเปิ้นเปิ้นมาหอนแล้ว ลูกค้ามาถึงแล้ว โอ้หายากครับพ่อใหญ่เอ้ย หายากครับกระจกไหม แมนเมกาซิลีหา มัน มันบ่มีไหมมันหมดไหม แล้ววันนี้เขาก็ว่ามันบ่ค่อยแตกเขาก็บ่สั่งมาไว้ ส่วนมากมีแต่อีซูซุ อืม โอเคครับ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ อ่านะครับมารับรถแล้วมาตอนกลางคืนมากับฝนด้วย ฝนก็ตก อยู่อำเภอใดก็ครับ
มันสั่ง
อ๋อน้องสังนี่
เมื่อขับขึ้นบนรัดไปนี่ไหม ขับขึ้นบนรัดไป
เอา ออกมาจากบ่ายสามมันวะ
แมน
จอยกินข้าวกันติ
บ่ติดฝน
ฝนตกบักแห้งติ
ถ้าขอนแก่นฮอดสารคาม บ่ตกแต่บ้านเฮานี่ตกสนิทบ้านแล่นรถบ่ได้เลยได้จอด
ไม่
ตกแห้งคักเลย
รถก็เพิ่งทำเสร็จครับเดี๋ยวไปดูกันกระจกหน้าก็เพิ่งจะเปลี่ยนเสร็จ ก็แถมหลายอย่าง มี วงล้อมี ไฟมี ทำออกให้หมดขากระจกที่มันเสียรูปก็แถมให้ไปเลยครับ อ่าฝนเริ่มตกแห้งแล้วเด้อบ้านผู้ขับคือว่าขับไปก้อนรถ ผู้ขับหกล้อมันจังบ่ซา คือบ่ออกไปก้อนรถ เออขี่ไปก่อนเลย เพราะว่ามันขี่ได้บ่เร็วไปก่อนเลย ไปเติมน้ำมันไปเขาเติมบ่หรือบ่วิธีเนี่ย เอ้ยยาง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  ยางยาง ยางยาง ยางเด้อยาง ผมแถมยางไปสี่เส้นอยู่หลังรถ ไปเติมเลยว่าต้องเบิ้งยากซ้ำของบ้านปิดนะ ไปเติมน้ำมันพร้อมเลย อยู่ดีๆแอร์ก็ไม่ทำงานโอ้ยตายแล้ว สงสัยเอาสวิตช์เอาสวิตช์อันเกียร์ฝากลงเลยเด้อ
ได้ มันจะมันจะพัน
มาจากอำเภอโนนสัง
เอาที่เกี่ยวปากลงไปเด้อ
โอ้ยเจียนหอนเฮียเปียวฉันบอกเลี้ยงโนนสังเฮียเปียวพูนอ้วนที่ออกคลิป
มันต้องไต่ป่าแล้วมาเรียกฝนตก
ก็ เดินทางปลอดภัยครับอ่ะให้รถหกล้อกลับก่อนเลย นะครับ ลำลำรวยๆโชคโชคมันมัน ให้คืนทุนภายในปี ปีหกเจ็ด ให้มาซื้อขั้นไหมบัดนี้ ครับ เครื่องดี คันนี้ยอมรับเลยแต่ว่ามันต้องทำสีกระบะมันถึงจะขายได้หกแสนกว่า นะครับ แต่มาไวไปไวครับซื้อมาถูกก็ขายถูกเนาะเพราะได้กินปนปลาทูน้ำเขามันได้กินแต่ซุปบักเขียวไม่ใช่ปลาทู <laughs> โอเคครับโอเค เป็นมีรถแห่ป่ะ
แม่ผมมีรถแห่ครับ
อ๋อรถแห่ซื้ออย่าง
เจริญพรเศร้าหนองบัวลำภูครับ
เจริญพรซาวใครอยากจ้างก็อยู่ในเขตโนนสังกันปะ
ครับ
เนี่ยที่นั่นคืออะไรครับ
เจริญพรซาว
<laughs>
รถหกล้อเตะ
หกล้อครับ
ไม่อยากได้สิบสองล้อไปเห็นรถแห่ป่ะ
อยากได้เยอะครับจังว่าพอดีเลยนี่
เอาคันหนึ่งกำลังเห็ดสีหัวอยู่แหม
อนาคต อนาคตครับอนาคต
เห็ดสีหัวอยู่บอกยางงามเลยนี่เดี๋ยว จังอีเดี๋ยวส่งให้บ้างดอกเห็นมั้ย
ครับครับครับ
สีสีฟ้าน้ำทะเล ทำสีอยู่เดี๋ยวจะให้เปิดให้ทุกคนดูนะรถแห่คันนี้ทำสีหัวอยู่สวยๆ เดี๋ยวดู
มาเพื่อนเอาไปร่องงานตอนนี้ผมไปเฮ็ดหยังเลยมาเพื่อน
นี
ผู้อย่างมัน่เลยครับยางมันเปลี่ยน
เพราะว่าเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนเนาะแต่มันเครื่องอยู่
ทำสีฟ้าน้ำทะเล
เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนกับลงสั่งครับครับ
ครับ โทรศัพท์พี่เขาสีจางๆนะที่จริงสีสวยกว่านี้
ต้องไปเปลี่ยนมันเครื่อง
ก็จะดี
เปลี่ยน
ติดตาม
พอดีมาเอา
ตัวหลังคา
เลย
เขาน้องบัวยังไม่ได้ซื้อมันซื้อมาแบตเยอะ
จืดไปหมดเลยโทรศัพท์แกสีจางๆยังไงไม่รู้ สงสัยแกจะหน้าจอแกจะลายหมดแล้ว เสร็จแล้วครับเดี๋ยวพาดูตัวจริงไปรับ วันพลืนมาลืน แสงกากเพชรด้วยมีกากเพชรด้วยครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาเลยขอบคุณครับ